สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะวันนี้มีการเสริมสร้างศักยภาพสื่อมวลชนในพื้นที่ค่ะโดยได้มีการเน้นปฏิบัติตามวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal นะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในระลอกสองค่ะ นายแพทย์อนุรักษ์สารภาพรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้เป็นประธานในการเปิดการอบรมเสริมสร้างศักยภาพสื่อมวลชนจังหวัดสงขลาเพื่อสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและดูแลสุขภาพของประชาชนในการควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ค่ะซึ่งยังมีการระบาดทั่วโลกแล้วก็ยังพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายๆประเทศค่ะโดยเฉพาะประเทศไทยเองก็ยังพบผู้ติดเชื้อที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแต่ว่าเนื่องจากภายหลังการผ่อนปรนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดระยะที่หกทำให้ประชาชนนะคะเกิดความชะล่าใจและก็ขาดความใส่ใจต่อมาตรการการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเกิดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ โดยปัจจัยสำคัญของการเกิดโรคก็เกิดจากพฤติกรรมการปฏิบัติตัวตามวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal อย่างไม่ถูกต้อง และก็ไม่สม่ำเสมอค่ะดังนั้นจังหวัดสงขลาจึงขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะคะในการร่วมกันถ่ายทอดและสื่อสารให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นนิสัยด้วยวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal อย่างต่อเนื่องต่อไปอีกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระลอกที่สองและป้องกันโรคติดต่ออื่นๆเช่นโรคระบบทางเดินอาหารโรคระบบทางเดินหายใจเป็นต้นค่ะ ด้านนายแพทย์อนุรักษ์สารภาพนะคะก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการปฏิบัติตัวตามมาตรการชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal ให้ยึดหลักปฏิบัติ หก ประการค่ะก็คือ หนึ่ง การสวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกนอกบ้านหรืออยู่ในที่สาธารณะหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือว่าน้ำหรือว่าแอลกอฮอล์เจล สาม การรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรและ สี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แออัดโดยเฉพาะบริเวณที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกและวางแผนการเดินทางเมื่อต้องโดยสารด้วยรถสาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดในช่วงเวลาเร่งด่วนและหากไปในสถานที่ต่างๆก็ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้อื่นหลีกเลี่ยงการพบปะหรือชุมนุมกันเป็นกลุ่มก้อนห้าหมั่นทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะหรืออย่างน้อยก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่หรือผงซักฟอกและควรจะลงทะเบียนด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งเมื่อเข้าไปใช้บริการร้านค้าหรือว่าสถานประกอบการทำที่ต่างๆเนื่องจากแอปพลิเคชันไทยชนะค่ะก็จะช่วยให้สามารถติดตามบุคคลในสถานที่ที่อาจจะมีการแพร่ระบาดได้โดยสะดวกซึ่งจะส่งผลให้การควบคุมการแพร่ระบาดเป็นไปอย่างรวดเร็วลดการขยายวงการแพร่ระบาดอย่างทันท่วงทีไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ
ขอชื่นชมสื่อมวลชนนะครับ เพราะถือว่าเป็นกำลังหลักเลยที่ทำให้หลาย ๆ มาตรการบางมาตรการเนี่ย เราอาจจะต้องทำหนังสือแจ้งไปที่สบค ส่วนกลางบางมาตรการเราต้องรอคำสั่งจากทางทางส่วนกลางลงมา แต่อย่างเห็นยกตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาแล้ว เรื่องของทูตซูดานเนี่ย เป็นมาตรการของสื่อเป็นโซเชียลเป็นอะไรที่ทำให้ทุกอย่างมันยกเลิกไปเลย จริงๆทูตจะมีมากกว่านี้อีกนะครับ พอเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนแก้ไขมาแทนเราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับทหารอียิปต์ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าพลังสื่อเนี่ยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ คอนเสิร์ตที่เป็น New Normal มันก็ง่ายขึ้นนะครับจากสถานการณ์คอนเสิร์ตที่เป็นของที่ นคร เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็มีการแชร์อะไรกันทำให้การจัดคอนเสิร์ตที่ของสงขลายิ่งปีเดือนนี้คอนเสิร์ตของสงขลามีเยอะมากมีกิจกรรมเยอะนะครับแต่ว่า จากมาตรการจากพลังของสื่อมวลชนโซเชียลต่างๆเนี่ยทำให้ทุกคนมีความตระหนักแล้วก็ อาจจะกลัวอาจจะกลัวออกสื่อที่ถูกถูกถูกเบรมถูกอะไรแต่เขาก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นจากจากสื่อที่ทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นครับ